เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ล่ะพี่น้อง ทำยังไงถึงจะได้กินล่ะทีเนี้ย สุกแล้วแต่ไม่มีปัญญาขึ้นเอาเนาะ แน่ ทำยังไงจะได้กิน ทำยังไงจะได้กินล่ะคะ ต้องหาบันไดมาขึ้นแล้วแหละ ว่าสิเอามาซิมลองเบิ่งนี่แหม ว่าหวานแล้วไป งอมแล้วไป กินได้หรือยัง เนาะ ซิมเบิ่งก่อน หวานบ่ หวานแต่ยังไม่จัด มันมีวิธีเบิ่งลองกองอยู่จ้ะ ดูยังไงถึงจะรู้ว่าหวานไม่หวาน เป็นบางลูกเนาะ ช่อเดียวกันก็จริง ถ้าเนื้อออกใสๆประมาณนี้คือหวานแล้ว ถ้าเนื้อข้นๆ จะยังไม่หวานเนาะ สีขาวข้น คือสีน้ำข้าวหมาพี่น้อง ถ้าแบบนั้นยังบ่หวาน ถ้าแบบนี้คือโอเคอยู่ ยิ่งเนื้อใสยิ่งหวานนะ วิธีดูลองกองเนาะเพื่อนๆ ลองดูเด้อ ถ้าไปเลือกซื้อตามร้านค้าเนาะ ถามว่าลองกองหวานไหม ถ้าแม่ค้าตอบว่าหวานหมดละ เพราะว่าแม่ค้าอยากขายเนาะ หวาน โอเค กินคาต้นเลย ถ้าบ่อยากให้แม่ค้าเพิ่นตั๋วได้เนาะ ซิมเบิ่ง แกะเบิ่ง โอ้ย ยุงกัด แกะเบิ่งเนื้อของเขาข้างใน ถ้าสีใสๆประมาณนี้นี่คือหวานเนาะจ้ะ ยิ่งใสยิ่งหวาน แฮ่งใสหลายก็จืดเนาะ บ่มีรสชาติ จะจืดจะไม่มีรสชาติหวาน ถ้าว่าเขาสุกงอมเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเขายังไม่งอม เขาสิเนื้อออกข้นๆ สีขาวๆ อันนั้นคือยังเปรี้ยวอยู่ ลองกองนี่ถึงว่าลูกจะเหลือง แต่ว่ายังไม่สุก ยังไม่หวานกินได้นะเพื่อนๆ อันนี้เริ่มกินได้แล้วเนาะ ของเราก็มีไม่เยอะในต้น แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ หวานจ้า หวาน หวาน กินคาต้นเลย กินคาต้นเลย มือหนึ่งถือกล้องตัวนี้ มือหนึ่งถือกล้องแล้วใส่ปากกัดออก ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเนาะ กินลองกอง วิธีเลือกดูลองกอง ว่าหวานหรือไม่หวาน ให้ดูว่าเนื้อใสๆแบบนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็คลิปดีมีสาระมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า